สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง อยู่ในช่องของติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official นะคะ ตอนนี้ก็ พ่วมอัน ทีมงานกำลังทยอยกำลังสิทยอยมาซ้อมเด้อพี่น้องเด้อเราจะไปดูกันว่ามีใครมาบ้างนะคะ แต่ว่าแม่ติ๋มก็ห้องอยู่นี่ล่ะบ่ได้อยู่ไกล ก็เลยต้อง ได้เปรียบหมู่จักหน้อยนะคะรอซ้อมอยู่นี่ รถไผน้อนี่เนาะ1445ขอนแก่นนี้รถใครหรือเปล่าเนาะ เราจะมาดูกันว่าคนในรถเป็นใครนะคะ เดี๋ยวก็ลงเดี๋ยวก็ลง ขอบคุณในทุกกำลังใจกันแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อพากันกินข้าวเที่ยงไป ตอนนี้ บ่ายแล้วเด้อพี่น้อง อ้าวมาแล้ว คนสวยของเรามาแล้ว ผมยาวๆ เป็นใครเห็นแต่ขา
สวัสดีค่ะ
<laughs> อ้าว น้องชิน มาบริสลา
ค่ะป๊าดมื้อนี้แม่ได้จะคลิปแล้วนี่
มาแล้ว โอ้ยหัวแต่ได้สองคลิปนี่ล่ะ
ป๊าดลูกบ่ทันได้จะคลิปอยู่
เอาก็ได้สองคลิปนี่ล่ะ
อ่ะอีแม่กินข้าวไป
กินแล้วลูก
อ๋อจ้ะอันนี้ก็มาแต่กินข้าวเนี่ย
ผัดกะเพรา
กินข้าวมันไก่แซ่บอยู่ ทั้งฟ้าว
ผัดกะเพราเออ
ฟ้าวนำเพิ่น
บ่ยากบ่ยากเดี๋ยวแม่ส่วนเอา ได้แล้วเพลงก็ได้ เฮาชิวๆสบายๆขอโทษที่โอ้ยเดี๋ยวก่อน <laughs> ลองได้ลอง
มาเขามาเบิ่งในกลุ่ม
เรามาจะมาดูกันว่าผู้ชายที่ขับรถนี่เป็นใคร มีใครมาบ้างนะพี่น้อง อ้าวลูกต้นต้นนี่แหมว่ามันไผสวัสดีค่ะ
ครับ มาได้กินข้าวครับแม่
บ่แซ่บบ่ล่ะล่ะ
อยากไปกินนั่นข้าวมัน
คือได้เสื้องามแท้
ไก่ยุ่น
เสื้อสวยจังเลย
โกสุมบ่ล่ะแม่ แม่นบ่ครับ
เสื้อสวยเสื้อสวย อันนี้
ได้จะคลิปแล้วแม่มื้อนี้
สองนี่ล่ะ
ปาดนี่แม่คือมันแต่ว่า
<laughs> มันตัวบ่มันบ่ได้ต้องทำคะแนน
ได้คลิปอยู่แต่ละ
เออเดี๋ยวก็ได้ เดี๋ยวก็ได้ อันนี้คันนี้คือสิแม่นรถอ้ายการใช่บ่วะ อ้อแม่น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  รถอัน7288นี้เลขสวยมากเลยพี่น้อง บางคนก็ทยอยมาแล้วนะคะ แม่ติ๋มก็อยู่นี่อยู่เฝ้าอยู่นี่ล่ะ เพิ่นซ้อมยามใดก็ยามนั้นล่ะ เพราะว่าบ่ได้ออกไปอยู่ทางนอก จ้ะนักดนตรีก็กินข้าว เอาเลยจ้า
นะครับแม่
กินกับหยังเนาะข้าวหั่น อาจารย์เปียก
ลาบบักฮุ้งครับ
กินสองเที่ยแล้วทันได้ซ้อมอยู่ <laughs> ป๊าด
ก้อยบักฮุ้งครับ
สุดยอดสุดยอด
ปลาร้าแม่ติ๋มนี่เนี่ย
บ่
ครับ
เออเดี๋ยวแม่บ้านเดี๋ยวแม่เอามาให้
ครับ
โอ้ผัดกะเพราอยู่ในห้องก็ย่างอยู่เดะอยากบ่
เอามาให้จานเบิดแล้วสดนี่แม่
เดี๋ยวไปเอาผัดกะเพรามาให้ ไปเอาผัดกะเพรามาให้เพิ่นก่อน โยโย่ไว้ได้อย่าฟ้าวกินอิ่มเด้อ <laughs> เอาผัดกะเพรามาให้อันอาจารย์เปียกับอาจารย์เบิด อย่าตีกันอย่าตีกันเอาวันตีกันนะ โอ้ยแม่นไผนี่
ที่ไป
เบิ่งบ่ออก
ไม่ได้นี่เนี่ย
ซ้อเหรอ โอ้ยมื้อคืนนี่ฝากอันขอบคุณอัน บ้านฮักละน้อยเด้ออัน ซุมพี่ๆแม่ๆก็ได้ขอบคุณหลายๆที่อัน มาไล่น้ำใจมาให้แม่ติ๋ม เพิ่นเรียกตนเพิ่นก็เลยให้โอ้ยขอบคุณหลายๆให้ ได้กลับขึ้นไปร้อยล้านพันล้านเด้อ ตอนนี้แม่ติ๋มย่างมากำลังสิมาตักผัดกะเพราไปให้อาจารย์เบิด มีหยังก็แบ่งปันกันเด้อพี่น้อง ผัดกะเพราก็ผัดเองเด้อพี่น้อง โอ้ยหมด ผัดกะเพราเดี๋ยวอุ่นให้เพิ่นร้อนๆจักคราวกัน ขอบคุณในทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าแม่ติ๋มสิถ่ายอิหยังลงเพิ่นก็เบิ่งให้เพิ่นก็จะแม่นดีหลาย จะแม่นปลื้มใจดีใจคักพี่น้อง พุ่นห่อผงชูรส <laughs> ขาดบ่ได้ ในห้องก็สิมีเครื่องไฟฟ้า ข้าวก็หุงกินเอง กินก็กินได้ส่ำอิ่มแหละพี่น้องเอ้ย แนวกินแซ่บปานใดก็กินได้ส่ำอิ่มหั้นล่ะ กินเพื่อความอยู่รอดเนาะพี่น้องเนาะ อุ่นแล้วอุ่นแล้ว ตักให้เพิ่นก่อน ตักไปให้หมดแล้วล่ะบ่จ่งดอก ยังมื้อแลงก็สิเฮ็ดกินใหม่ โทรศัพท์มันนั่น ต้องไปโหลดอันนั้นใหม่พี่น้องมันค่อยอัน สิอันนี้ได้ เดี๋ยว ปิดห้องก่อน ไปแล้วเอาอัน ผัดกะเพราไปให้เพิ่นก่อน พู้นผัดกะเพราเป็นตาแซ่บคัก มันอิ่มแล้วบุ
เรากินน้ำได้ที่ไหนครับพี่ น้ำดื่ม
อันเสียงวือวืออยู่นี่เสียงลมเด้อพี่น้องลมลม มื้อแลงนี่จักสิหนาวจักคือหยัง
บอก
น้องสู่สายใยก็มาแล้วกำลังเดินเหี่ยวๆมา
มึงว่ามาจากไหนนี่มีน้ำกิน แต่มาเพื่อนเลย
น้ำกินเราช่วยเหลือตัวเองเอา
เออโยไปอีหลี <laughs> เอา มีซ้อนบ่ล่ะ
โอ้ยขอบคุณครับ มีครับมี
เอาซ้อนมาสดเอาซ้อนมาสด
แม่ไม่ยิงกินข้าวไหม ผัดกะเพราเครื่องใน
เอามากินมากินเฮ็ดเองเนี่ยนี่
หากินข้าวครับ
หากินข้าวครับ
ทำเองทำเองทำเอง ฝีมือแม่เอง
โอ้โหทำเองกินเอง
ทำเองกินเองเลย
แซ่บเอง
แซ่บเอง
โอ้เครื่องในเป็นตัวนี้
โอ้ยเครื่องในย่างดีพี่น้อง พี่มดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอากินกิน
โอ้ คือแม่
คือบ่แซ่บบ่
เข้าตาเลยบัด
แต่งหน้าจะเข้ากันเลยเดี๋ยวสิไปชิมมัน
<laughs> เอาเมื่อคืนนี่ก็หมานกันทั่วหน้าทั่วตาแม่ก็ดีใจนำอยู่
โอ้ยมาครับมาด้วยกันเลยมาเพื่อนเลยครับ
อันพากันอันกินอันนั้นอีกแม่นบ่
เมียนครับ
พากันย่างเนื้อกินอีกติโอ
ย่างย่างกันนั้นห้มู
ย
มาเพื่อนนี่ละ
เสียดายเสียดายเสียดาย
พากันย่างหมู
เอากินนำกันลูก
โอ้ยเป็นจะแซ่บ
สิได้มีกำลังตีกลองเฮ็ดงาน
ตื่นไปบักนี่
บัวมันจืดอยู่
อันโทรศัพท์หาน่ะ
เอิ้นกันมากิน
เงินมันไหล
โอ้ครับครับแม่
เฮ็ดกินเองเนี่ยเฮ็ดเอง
ครับผม
เดี๋ยวมื้อแลงอันเดี๋ยวสิเฮ็ดเพื่อดอกหาได้ตังมาให้
ครับผม
ขอบคุณครับ
สิเฮ็ดเพื่อสิเฮ็ดเพื่อ
ขอบคุณ
โอ้แซ่บแซ่บแม่
จ้าอันนี้ลูกเต้า
แซ่บแฮง
อันนักดนตรีเฮาเนาะพี่น้องจำลูกจำเต้า
แล้วทีนี้แม่จะเป็นน้ำกิน
<laughs> อร่อยมากว่าซั่นนี่แล้วตัวบุญ ได้ยินข่าวว่าลูกเต้าว่าแซ่บก็ดีใจเด้แม่ติ๋มก็ได้
ครับผม
มักญ้องแต่เด้อยากเฮ็ดมาให้กินอีกซั่นเด้
โอ้ยมันจะเฮ็ดหมอใหญ่หุ่นเดี๋ยวแม่บ่ได้
เออ โอ้ย ขอบคุณในทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือความอบอุ่นความเป็นกันเองของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะอ้าวสวัสดีค่ะลูกวิทย์
ครับ
วิทยาเอ้าคือตาฮักแท้แมงสาบยังมาเป็นตาฮักแต่มื้อคืน
แมงสาบ
<laughs> จั่งใดจั่งคิดพ้อ
แมงสาบยังบ่มีแม่ก็ต้องแก้สถานการณ์ก่อนนะครับ
โอ้ยสุดยอดอีหลีแม่ละหัวว่าซั่น
แมงกี่กันแมงสาบ
อันบ่เป็นตาอยากหัวแต่ อันบ่เป็นตาอยากหัวกันแต่เพลงแอวลั่นปัดล่ะพี่น้องเนาะแต่อยากหัวเนาะ <laughs> มันก็บ่ได้เตรียมซ้อมจักคิดหยังก็บ่ออกโอ๊ยแม่ติ๋มขอโทษหลายๆเด้อ ตอนนี้ทีมงานทุกคนก็มาเกือบหมดแล้วนะคะ ว่าสิเป็นลูกต้นก็มาแล้วลูกจินก็มาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณลูกปัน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 ก็มาแล้ว
สวัสดีค่ะ
มาแล้ว สวัสดีค่ะลูกสู่สายใยคนสวยก็มาแล้วนะคะรายงานตัว
ค่ะ กำลังกินข้าว
ลูกปะเปาก็มาแล้วนะคะ
มาแต่ว่าทันได้ซื้อ
ครูวิกกี้ก็มาแล้ว
มาแล้วค่ะมา
มาก่อนหมู่เลย จ้าลูกสวัสดีค่ะ นี่นะคะ
นี่จะให้ซีนดำ
โอ้ยสวัสดีพระเอกโบด้วยสวัสดีคุณชิการชัยด้วยนะค
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ะ
กำลังโซเรื่องอัน เสียงแหบเสียงแห้งแม่เมื่อคืนนี่ถูกลมถูก
เสียงแหบเสียงแหงเมื่อคืนมันถูกหมอก
เจ็บคออยู่เลยเป็นอาการเจ็บคอ
นี่ตัวนี้
อิหยังทุเรียน
ทุเรียนข่อย
กลัวทุเรียนเหรอล่ะ
ข่อยคิดฮอดสวนข่อยแล้ว
ใจ ป้าของแท้เลยตัวนั้น
พู้น พู้น มังคุดก็มีพู้นเฮ็ดสวนเฮ็ดรั้วจกสระสนั่นหวั่นไหวพู้น
เป็นตาอยู่ได้กินบ่ล่ะแม่
สุดยอดพี่น้อง
เออเนาะ
เว้าเล่นเด้อซั้นล่ะมันสิยืนคน
อันนี้ก็ คิดบ่ได้คือกัน
มันคิดบ่ได้ดอกแต่ยามมื้อเช้ามันยังเห็นหน้าจั่งว่ายังเนาะแม่เนาะ
แม่น
ยายติ๋มก็บ่เห็นแล้วเนาะ
<laughs>
เราบ่ต้องออกจากห้องแหม
โอ๊ย
อยู่จะ
โอ้
ออกมาอยู่
เออออกมาให้เห็นหน้ากันแหน่
ออกมาอยู่ให้เห็นหน้าอยู่มีมื้อนี้ล่ะออกมา
เอา ชุดเรากับผ้าม่านคือกัน
เออ
ขอบคุณทุกๆคลิปเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนขอบคุณค่ะ
แต่งตัวเข้าธีม
อ้าวกำลังเว้าคุยกันเอาซะนี่แหล้ว
ย้านเราเว้า